ทบทวนโอวาท วันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 ถ้ามนุษย์ทุกคนในโลก รู้ว่า เป้าหมายชีวิตคืออะไร โลกจะเกิดสันติสุข แล้วสันติภาพในโลกจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ทุกคนในโลกที่เกิดมา ไม่ค่อยจะรู้เป้าหมายของชีวิต ชีวิตจึงไม่มีเป้าหมาย การดำเนินชีวิตก็สเปะสปะไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้เป้าหมายของชีวิต การดำเนินชีวิตจึงถูกต้อง ปิดอบายไปสวรรค์ มีสุขในปัจจุบัน แล้วก็ดับทุกข์ได้ และเป้าหมายของชีวิตนี้ ก็ได้มาจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ที่ทรงบรรลุเป้าหมายของชีวิตแล้ว และทรงสั่งสอนอบรมชาวโลกเรื่อยมา กระทั่งตกทอดมาถึงพวกเรา เป้าหมายชีวิต คือการทำพระนิพพานให้แจ้ง สลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ เพราะชีวิตมีทุกข์ ไม่ว่าจะเกิดเป็นชนชั้นล่าง ชนชั้นกลาง หรือคนชั้นสูง ก็ล้วนมีทุกข์ ชนชั้นล่าง ก็ทุกข์แบบชนชั้นล่าง ชนชั้นกลาง ก็ทุกข์แบบชนชั้นกลาง ชนชั้นสูง ก็ทุกข์แบบชนชั้นสูง ไม่มีใครที่ไม่มีทุกข์เลย มีทุกข์กันทุกคน เพราะฉะนั้น การสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ จึงเป็นเป้าหมายชีวิตที่สำคัญ สมาธินี่แหละจะช่วยได้ ดังนั้นเราจึงต้องนั่งสมาธิ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านทรงผ่านวิธีการต่างๆมามากมายที่จะดับทุกข์ สุดท้ายมาพบตอนนั่งสมาธิที่ใต้ต้นโพธิ์แล้วท่านจึงได้ตรัสรู้ธรรม เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โอวาทเมื่อพุทธศักราช 2552
สาธุ
วันที่โลกรอคอย
จากแดนสุขาวดี ไก ลแสนไกลอยู่ไกลเกินสายตา เกินกว่าปลายฟ้าเหนือฟ้า ออกไป ที่นั่นทั้งเธอและฉัน อยู่ใกล้กัน เหมือนไม่มีวันพรากจากกัน เหมือนไม่มีวันพรากจากกัน แต่แล้ววันนั้นทั้งเธอและฉันก็พลันเปลี่ยนไป มีงานสำคัญอันแสนยิ่งใหญ่เป็นงานที่ใครๆไม่อาจทำคอยอยู่ โลกคอยวันนี้ถึงวันที่ดีเฝ้าคอยคนดี ที่มีหัวใจ แห่งไฟนิรันดร์ไฟ ชนฝันที่ไม่มี วันบอดจากใจที่จะพาโลกใบนี้ ไปสู่จุดหมาย จากแดนสุขาวดี ไกลแสนไกลอยู่ไกลเกินสายตา เกินกว่าปลายฟ้าเหนือฟ้าออกไป ที่นั่นทั้งเธอและฉัน อยู่ใกล้กัน เหมือนไม่มีวันพรากจากกัน เหมือนไม่มีวันพรากจากกัน แต่แล้ววันนั้นทั้งเธอและฉันก็พลันเปลี่ยนไป มีงานสำคัญอันแสนยิ่งใหญ่เป็นงานที่ใครๆไม่อาจทำคอยอยู่ โลกคอยวันนี้ถึงวันที่ดีเฝ้าคอยคนดี ที่มีหัวใจ แห่งไฟ นิ นิรันดร์ไฟชนฝันที่ไม่มี วันหมดจากใจที่จะพาโลกใบนี้ ไปสู่จุดหมาย ด้วยคำมั่นสัญญา สัญญาใจ ว่าเราจะพบกันใหม่ ในโลกใบนี้ แล้วเราก็มาพบกัน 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 แล้วเราก็มาพบกันพบกัน แล้วเราก็มาพบกัน เพื่อทำงานสำคัญ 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 ในวันที่โลกรอคอย
ขอเชิญท่านผู้มีบุญร่วมสร้างสันติสุขภายในเพื่อสันติภาพภายนอกด้วยการนั่งสมาธิและส่งภาพเพื่อรวบรวมเป็นสถิติภาพคนนั่งสมาธิมากที่สุดในโลก1 ล้านภาพ สามารถเป็นส่วนหนึ่งได้ง่ายๆโดย 1. ส่งภาพถ่ายคนนั่งสมาธิเต็มตัวชุดสุภาพ 2. สามารถส่งได้โดยไม่ต้องระบุชื่อนามสกุล เริ่มกิจกรรมในวันคุ้มครองโลก 22 เมษายน พุทธศักราช 2565 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นแห่งสันติสุขภายใน ไปจนถึงวันสมาธิโลก 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 เพื่อเป็นสัญญาณแห่งสันติภาพโลกที่แท้จริง โดยส่งไฟล์ภาพได้ที่ meditationphoto.com ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป